มื้อนี้เมนูยังเนาะเนาะพบกับครัวลุยสวนอีกแล้วหรือว่าเข้าครัวกับลุยสวนนั่นเองมื้อนี้จะมีเมนูพิเศษนั่นเองเนาะก็คือ คือเมนูบานๆสำหรับคนอื่นเนาะแต่ว่าของเฮานี่ถือว่าแซ่บเนาะวิธีเฮ็ดก็จะเฮ็ดแบบบานๆแต่รสชาติเทียบเท่าภัตตาคารได้เลย ตัวนี้เราจะเป็นมักบวบอ๋อมักน้อยนะมักน้อยเหลี่ยมบ้านเฮาเอิ้นมักน้อยเหลี่ยมแต่ว่า เอฟ ซี จากไทยเรียกว่าอะไรนะคะเนี่ยช่วยแชร์ประสบการณ์หรือแชร์วัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยนะคะ ว่าเรียกว่าอะไรเอ่ยจะได้เรียนรู้กันได้หลายภาษาหลายท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี จากต่างประเทศด้วยค่ะ เรียกอะไรเอ่ยแล้วก็มีมีอ่าช่วงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ประเทศลาวก็จะเอิ้นมักน้อย มักน้อยเหลี่ยมตัวนี้เนาะปลูกได้ทั่วไปเลยปลูกได้ตั้งแต่ฤดูหนาวฝนแล้งยังว่าแต่มีน้ำหดเนาะตัวนี้ มาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยเนาะมื้อนี้เราจะเฮ็ดอ่าคั่วมักน้อยใส่ไข่เนาะวัตถุดิบของเราจะมีมักน้อยเนาะมักน้อยเหลี่ยม ไข่แล้วก็เครื่องปรุงจากครัวเราเองบ้านๆเนาะบ่ได้ลู่ล่าหยังเรากินแบบใดเราก็ปรุงแบบนั้นเนาะบ่ได้วัตถุดิบที่เลิศเลย แต่ว่ารสชาตินี้ขึ้นกับเคล็ดลับวิธีเฮ็ดของแต่ละคนนั่นเองเนาะอ่าเราจะมาเริ่มกันโดยวิธีการซอยหรือว่าปอกเนาะปอกมักบวบหรือว่ามักน้อยกันซะก่อนเนาะบางคนเออ เอฟ ซี จากไทยเนี่ยจะเอิ้นว่ามักน้อยเหลี่ยมคือกันบ่เนาะหรือบวบเหลี่ยมหรือฟักอะไรอย่างเนี้ยนะคะ ที่เว้าลาวเว้าไทยนี่เขามี เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ลาวนํเนาะเออก็พอเว้าได้อยู่นั้นเฮามาเริ่มอ่าซอยกันเลยเนาะเออเริ่มปอกกันเลยเฮามาเริ่มปอกกันเลย วิธีปอกทำอิฐเนี่ยเฮาจะขูดเอาเหลี่ยมตัวนี้ออกก่อนเนาะเฮาจะปอกเหลี่ยม หรือว่าบางคนก็มักปอกหมดก็ได้เนาะเฮาจะใส่มีตัวนี้นี่เฮาจะปอกเหลี่ยมนั่นเองเนาะทุกคนเฮาจะปอกเนาะเฮาก็จะค่อยๆปอกปอกแล้วก็ซอย หลังจากปอกแล้วเฮาก็จะมาซอยเนาะบางคนก็เอาไปล้างจึงซอย แต่ว่าเฮานี่ขอซอยแล้วจึงไปล้างจึงมาผัดซะเนาะเพื่อความสะดวกแบบแบบมันล้างแบบสะใจดีเห็นนะเนาะเฮาจะมาเริ่มซอยกันเลย การซอยของเฮานี้เฮาจะเฮ็ดเป็นตอนพอดีเนาะเฮาบ่เฮ็ดหน้าเกินไปเพราะว่าเฮากินกับผู้เฒ่าเด้ผู้เฒ่าเพิ่นมักเละๆแต่เฮาก็มักกรอบๆแด่สินะก็จะได้ balance กันครึ่งกรอบครึ่งเละว่าซั่นซะสุดท้ายเนาะห้ามมันยายหรือห้ามไปตูว่าอันเฮ็ดจักหน่วยดีว่าซั่นเฮ็ดเบิดอีบ่เพิ่นว่าบ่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 ไหวว่าซั่นเฮ็ดสามหน่วยพอแล้วเพิ่นว่าจะมีตัวปอกละเอียดแล้วก็ตัวบ่ปอกแบบนี้เนาะมันจะขูดขูดติ้วขูดอันเหลี่ยมมันออกซื่อๆเนาะพอมากรอบๆนี่ ถ้าว่ายายมักหรือแม่ตูมักนุ่มๆอ่อนๆก็ให้เรากินตัวปอกนี่ไปเนาะซิวๆนี่เลยแล้วก็สิไปล้างก็จะมาเริ่มผัดกันเลยเนาะเฮ็ดกันเลยนะตั้งเตาปะไว้ เติมน้ำมันลงไป เมื่อกี้นี่ฮ้อนเกินเนาะ ปกติแล้ว ตามด้วยอ่ากระเทียมนี้บ่ได้ตัดไว้ตั้งแต่ทำอิฐเนาะ จะได้เป็นซอยแบบนี้เอาเด้อ แต่แบบได้กระแสบคือกันหั่นแหละเนาะ โอ้ my god หม้อฮ้อนเนาะ หม้อฮ้อน ปิดไฟเนาะ แซ่บสุดมื้อนี้นี่กระเทียมไหมนะทุกคน หม้อตัวนี้ฮ้อนไวใส่คักอีหลีทุกคน เราจะให้เป็นแผ่นเนาะ แบบนี้เราก็จะเอาบวบลงเลยเนาะ แต่ตัวนี้มีตู้เคมาว่าให้เห็ดนุ่มๆให้แด่เนาะ เราก็จัดไป คือสิบ่ได้กินกรอบแล้วมื้อนี้เราจะได้กินนุ่มแทน เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลเนาะ บ้านเฮาขาดบ่ได้แล้วแม่นอ่าผงนัวเนาะ เติมน้ำสต๊อกลงไป รสดีเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ซีอิ๊วเล็กน้อยเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเห็นแบบนุ่มเนาะ แบบนุ่มเราก็ต้องได้จัดฝามาปิดเนาะ ไฟสำหรับไฟตัวนี้จะมีปรับได้สามระดับเนาะ เป็นหม้อแบบสุกี้แบบจุ่มนี่สุดยอดเลย แต่ว่าอันนี้ก็ส่งเนาะ หุงข้าวก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้ ตามด้วยซอสหอยเนาะ เล็กน้อยคือกัน สำหรับผัดนี่สำหรับหม้อนี่ต้องได้คนตลอดเนาะ ถ้าเป็นประเภทผัด เพราะมันจะมีแผ่นความร้อนอยู่เครื่องกลาง สำหรับผัดบวบเนาะก็แล้วจนได้ลักษณะนี้เนาะ แต่ว่าจองตัวนี้มันตักบ่ถนัดเนาะ ตักบ่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ใส่จองตัวใหม่เพื่อเป็นอ่าการตักเนาะ หรือผัดหมกบวบใส่ไข่ไผเอิ้นแนวใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อเนาะ ว่าท้องถิ่นจะเอิ้นแนวใด อันนี้มันค่อยเอิ้นมักหน่อยเหลี่ยมเนาะ หน่อยเหลี่ยม ผัดมักหน่อยเหลี่ยมใส่ไข่ บอกเลยว่าอ่าแรกนี้ต้องได้เพิ่มน้ำหนักแล้วไป แต่บ่เป็นหยังเนาะมีผักที่เคี่ยวอยู่ให้วิตามินดี เอาไว้พอกันคลิปต่อไปเนาะ เออว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังกิน มื้อนี้เฮ็ดหยังกินสินะ เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนที่คิดยังบ่ออกว่าอยากกินหยังสิ แล้วก็วิธีเฮ็ดให้นำเนาะ บ๊ายบาย